เสื้อสวยค่ะ ขอบคุณค่ะ เอฟมาจาก TikTok เคาะจอเคาะใจให้หน่อยนะเคาะจอเคาะใจให้หน่อยทุกคนไป เฮ้ย อ๋อมึงสั่งโค้กมาเหรอ เอากินโค้กก็ได้นานๆกินที อะไร บางแสนทุกคน กินข้าวกัน บางแสนบางไทรค่ะ บางแสนบางไทรนะจ๊ะ เสนอเมนูอะไรคะก็ ยำไข่ปูกับยำไข่แมงดาหนึ่ง อะไรวะ เอ่อหมึกไข่หมึกไข่ย่างหนึ่ง แกงส้มปลากระพงหนึ่ง จบ จบไหมคะ <laughs> จบ จบค่ะอืม มันไม่ใช่มันเป็นร้านริมทะเลมันเป็นร้านริมทะเล มันเป็นร้านริมทะเลเธอมันเป็นร้านริมทะเล มันเป็นร้านริมทะเล ก็ร้านแม่ค้าแม่ขายทั่วไปแหละเรามานั่งตรงนี้ นั่งจอยๆตรงนี้สั่งของกินแต่ก็จะราคานิดนึงนะ เพราะแค่นั่งก็โดนไปแล้วหนึ่งร้อยบาท ค่าที่นั่ง <laughs> แต่ถ้าคิดว่าความสุขก็จอยๆไปอย่าไปคิดเยอะ ทำงานแล้วก็หาความสุขให้ตัวเองบ้าง ทำงานแล้วทำงานเหนื่อยแล้วก็ต้องหาความสุขให้ตัวเองบ้างอย่าไปคิดเยอะ อย่าไปคิดเยอะ นานๆที ใช่ไหม คิดว่าร้านเจ๊ไฝเออร้านเจ๊ไฝยังกินได้เลยสี่พันใช่ไหม เออ ใช่ไหมขนาดร้านเจ๊ไฝเขายังไปกินกันเลยอันนี้ไม่น่าจะถึงสี่พันนะคิดว่า <laughs> น่าจะพันกว่าบาทอยู่ เพราะว่า อยากกินยำปลากระพง มางานเหรอใช่ค่ะ ไม่ร้อนเท่าไหร่ค่ะไม่ร้อนไม่ร้อน โปะกันแดดไปแล้วโปะกันแดดไปแล้ว โปะกันแดดไปหนึ่งกลุ่ม
เร็วไปลงกันทะเล
ใช่ค่ะ เนี่ยแต่อากาศกำลังดีเลยไม่ร้อนมากแล้วก็ ลมไม่แรงเกินไป พระดังๆจะหมดประเทศแล้วไปบวชค่ะไป ไปบวช <laughs>
สวัสดีค่ะ
ดีจ้าคุณแม่ อยู่ล็อกไหน <laughs> เอา ไม่รู้ค่ะพี่มันอยู่ล็อกไหนต้อง
ล็อกสี่
อะไรอุ้ยแม่อย่าไปบอกเขาสิ <laughs> เขามา สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีเซ็ตหน้าไม่ใช่ผมมันแบบกระเดิดกระเดิด ผมมันกระเดิดกระเดิด ปิดหน้าม้าสวยเออปัดหน้าม้าเก๋ๆเป็นหนึ่งกลุ่ม กินข้าวเดี๋ยวกลับบ้านแล้วค่ะสามโมงกลับบ้าน อยู่สักชั่วโมงหนึ่ง อยู่สักชั่วโมงหนึ่ง แล้วเดี๋ยวก็กลับบ้าน
อันนี้ช่วยแม่ซื้อข้าวหลามหน่อย
อืม
วันที่แรกก็ช่วยซื้อ
มันอ้วนอ่ะแม่
เฮ้ยเอออยากขายไม่ได้เจอตั้งนานแล้ว
มันอ้วน มันอ้วนมันอ้วน
ไว้กลับนะคะหนที่แล้วมาจะอุดหนุนเลย นะคะ
กี่บาทนะ
ร้อยเดียวเหมือนเดิม
หมายถึงสามอันนี้ร้อยหนึ่ง
<laughs> ชุดละร้อยเดียวค่ะ
ไหนขอดูก่อน
อุดหนุนแม่หน่อยหนที่แล้วมาก็ช่วยซื้อ
อันนี้ใหม่ไหมเนี่ย
ใหม่สิคะใครจะกล้าขอขายของเก่าแล้วคะ ขายให้หนูขายของใหม่ทุกครั้งเนี่ยเอากี่ชุดวันนี้
ถ้าของเก่าหนูจะไลฟ์ว่าแม่นะ
จ้าใช่ใช่ใช่เบอร์นี้เลยค่ะ
อย่า
เอาเดี๋ยวไปเอาที่ร้านมาแถมให้
ไม่เดี๋ยวไม่เอาหมดไม่เอาหมด
ไม่เอาที่ร้านมาแถมให้ด้วยวันนี้อยู่หน้าร้านเนี่ยร้านอยู่ตรงนี้เองที่หนูซื้อ
แล้วเดี๋ยวหนูกินไม่หมดล่ะ
ก็หนูก็เอาไปฝากคุณแม่ไงที่จันทร์ไงเดี๋ยวเอามาแถมให้สองกระบอก
สามร้อยเลยนะเนี่ย
สามร้อยเดี๋ยวแถมให้สองกระบอกลูกค้าประจำ
อ่ะไปอ่ะไปเอามา
อ่ะเดี๋ยวไปเอาที่ร้านมาให้
<laughs> โดนอีกแล้ว
ก็บอกใหญ่ด้วยนะจะบอกให้
อ่ะอ่ะอ่ะไปกระบอกใหญ่นะ
จ้า
ไม่เล็กนะ
จ้า
โอเค อ่ะช่วยแกไม่เป็นไรหรอกอ่ะสามร้อย อันนี้ของใครอันนี้หอยตะอันนี้หอยอะไรนะอ่ะหอยอะไรเอาไป
หวานครับ
หอยหวานขอบคุณค่ะ
อันนี้เก็บตังค์เลยนะครับ
อ่ะเต็มตังเลยเหรอ
ได้ครับ
รีบเหรอร้านจะปิดหรือว่าไง เท่าไหร่
สี่ร้อยบาทครับ
สี่ร้อยบาท อ่ะ โอเค เก็บตังค์เลย <laughs> เขากลัวลูกค้าบิดหรือเปล่า กินกินอยู่แล้วลุกหนีไปอย่างเงี้ย นี่ทุกคน อยากให้ดูจังเลยอ่ะเออถ่ายไปตะถ่ายไปเดี๋ยวรอเดี๋ยวรออาหารมาก่อนเดี๋ยวถ่ายก่อน ไม่ร้อนไม่ร้อนมากทุกคน ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะจ๊ะส่งของขวัญให้หน่อย อุ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
หอม
พี่ปองไปไหนอย่าไปเทียบพาดพิงเขาตอนนี้มีแต่แพรรี่อย่าพาดพิงเขา พี่เขาทำงานอยู่ค่ะให้เกียรติพี่เขาบ้างเขาไม่ได้หนีไปไหนเขาทำ
แกไลฟ์อยู่นั่นน่ะ
เขาทำงานเขาขายครีมอืม ให้เกียรติกันบ้างเออถ้าเขาหลบลี้หนีหน้าก็ว่าไปอย่างนี้เขายังอยู่
โอ้ย
ไปช่วยเขาซื้อครีมด้วยนะคะ เดี๋ยวรอหมึกก่อน ไปบางแสนบางไทรเริ่ม เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันอยู่บางแสนจ้าพี่บุ๋มมาพี่บุ๋มมาเลยพี่บุ๋มมากินไหมมา ถ้าพี่บุ๋มมาเลี้ยงถ้าคนอื่นมาไม่เลี้ยงนะ พี่บุ๋มมาสิมาเลยเนี่ยนั่งอยู่ มาพัทยาต่อเลยไม่ไปจ้า ไม่ไปจ้า พักพัทยา พักยาวๆไปเลยพัทยาไม่ไป อันนี้มันทางกลับบ้านที่แวะเนี่ยเพราะว่าเมื่อเช้าก็เมื่อมันเป็นงานเช้าไง มันงานเช้าดูดิตายังแดงอยู่เลยแบบ งานเช้าแล้วก็เราก็ ยังไม่ได้กินข้าวก็เลยแบบ อยู่ดีๆก็นึกเออปะปะแวะบางแสนกันดีกว่าหาอะไรกินช่ำๆไป นี่มาแล้ว ตำถาดเก็บตังค์เลยไหมคะ
ครับผมผลเก็บตำส้มตำกับน้ำ สองร้อยสามสิบ
อ่าเดี๋ยวเอาที่น้องคนนู้นนะคะเดี๋ยวทั้งหมดเดี๋ยวให้เขาเอาตังค์มาคืนก่อนแป๊บนึง เหลืออะไรวะ เฮ้ยเหลือเดี๋ยวเริ่มหมึกหมึกไข่เราหมึกไข่นะเราถ่ายหมึกไข่ก่อน แพรรี่แนะนำหาดหาดดงตาลอ่ะเดี๋ยวครั้งหน้าจะไปนะคะดงตาลนะ ครั้งหน้าจะไปนะคะดงตาลพัทยาเนาะ น้ำทะเลสวยไหมน้ำใสนะคะน้ำขาวมาก เท่าไหร่นะคะของพี่เท่าไหร่นะ
ผมสองร้อยสามสิบจ้ะ
สองร้อยสามสิบอ่ะ เหลือหมึกไข่อีกนี่หว่า เออแล้วของป้า <laughs> เดี๋ยวสแกนแล้วกัน
มาแล้วจ้า
เอาแค่แถมพอแล้วนะ
<laughs>
<laughs> เอาสามร้อยพอค่ะเดี๋ยวกินไม่หมด แถมให้หนูนะอันไหนให้หนูแถมให้หนู
นี่ไง นี่ไง
ขอบคุณค่ะเอามาสแกนจ่ายเอาของแม่มาสแกนจ่ายแม่เอาไว้ตรงนู้น
ตรงนี้จะกินเลยป่ะสองกระบอกเนี่ย
เอาเอามาตรงนี้
ที่แม่แถมเนี่ย
สองอันอันนี้ใช่ไหม
เออใช่ใช่อันบอกยายเนี่ยที่แม่แถมให้หนู
โอเค อ่ะโอเค สแกนค่ะ
สแกนมาสองพันนะคะ
เดี๋ยวสองพันเลยค่ะโอ้โห แม่เอ้ยช่วงนี้ไป
ไม่เจอมา ไม่เจอตั้งหลายเดือนนะเนี่ย
ช่วงนี้ใช่ก็เนี่ยไม่ได้มานานไงก็เลยแบบ
ใช่
ผ่านมาก็เลยไปอยากหาอะไรกิน
รวยๆนะคะ
สามร้อยใช่ไหมคะ
จ้า
โอเค
สามแสนวันนี้หวยออก
ไป นะ ช่วยลาดเสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรม โอเคนะคะคุณแม่มาลีนะคะ
รวยๆค่ะขอบคุณนะคะ
โอเคนั่นเข้าแล้วค่ะตึงตึง
จ้ะ คิดถึงแล้วเนี่ย
<laughs> ตึงตึง
ถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะอันนั้นน่ะหนูไม่ได้แต่งตัวไงประเด็นน่ะ
ก็ไม่เป็นไรก็จะสวยกว่าเดิมดิเพราะถ่ายไม่เป็นนะหนูถ่ายจริงได้ไหม
อ่ะตะ ตะไทย อ่ะ
ผมถ่ายให้
อ่ะ
ถ่ายคนสวย
อ่ะมา
เขาเห็นหน้าหนู
อืม เอออ่ะชื่ออะไรคะโฆษณาไปเลย
ขายคนสวย ป้าพักขายข้าวหลามอยู่บางแสนนะคะมาบางแสนช่วยซื้อของป้าพักนะคะ
เออ <laughs> คนดู
โอเคครับหนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งครับหนึ่ง
ข้าวหลามป้าพักอร่อย
สองสาม
พอ
<laughs>
<laughs>
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้แม่รวยๆขอให้ถูกหวยวันนี้นะคะ
จ้า ตกหวยโทรหาหนูเลย
เออ โอเค
ไลฟ์สดหาหนูเลย
<laughs> เราเป็น influ ค่ะ เราก็ต้องแบบ enjoy เออ ฉ่ำอืม
อันนั้นใหญ่ไหมไปด้วยที่ว่าเดี๋ยวหนูจะไปฝากเขาอ่ะ
นะ ผู้ชายก็เล่นน้ำกันฉ่ำนะคะทุกคน ผู้ชายก็เล่นน้ำกันฉ่ำอะไรกันฉ่ำอืม
อันใหญ่ไม่ฝากนะที่ที่หนูจะไปฝากเขา
<laughs>
เอาไปฝากเขาใหญ่ๆอันนี้มัน
ไม่ร้อนไม่ร้อน เดี๋ยวรอปลาหมึกก่อนแล้วรอปลาหมึกย่างก่อน รอปลาหมึกย่างก่อน รอปลาหมึกย่างก่อน ฟอร์ดไม่ได้มาค่ะ ฟอร์ดอยู่บุรีรัมย์ ฟอร์ดอยู่บุรีรัมย์ เออ พัทยาพัฒใจค่ะทุกคนพัทยาพัฒใจ คุณแพรรี่ใจดีมาก <laughs> ก็ช่วยช่วยเขาไปค่ะ ช่วยช่วยเขาไป สองร้อยสามร้อยแม่ค้าเขาก็ไม่ได้รวยหรอก เป็นการช่วยกัน แต่ช่วยก็เฉพาะของที่อยากทานเท่านั้นนะอย่างอย่างข้าวหลามก็ชอบกินอยู่ ข้าวหลามก็ชอบกินอยู่ได้อยู่ ชอบกินเนี่ยข้าวหลาม ข้าวหลามน่ากินนี่ ชอบกินอยู่ นานๆกินทีได้นะข้าวหลามเนี่ยทุกวันไม่ได้นะน้ำตาลฉ่ำเลยนะข้าวหลามเนี่ยหวานฉ่ำ ไม่ได้ตัดค่ะไม่ได้ตัดมันเป็นอย่างนี้แหละผมมันทุกคนผมดิฉันมันได้แค่นี้จริงๆดิฉันมีปัญหาผมบาง ผมบางแบบ ระดับหกอะเธอ มันได้มาแค่นี้มันก็แบบ ข้าวหลามท่าใหม่เหรอตรงไหนอะ ข้าวหลามท่าใหม่แถวไหนอร่อยแถวไหน อยู่พัทยาจ้ะเอ้ยอยู่พัทยาด้วยจ้ะอยู่บางแสนจ้ะ <laughs> อยู่พัทยาจ้ะ อยู่บางแสนจ้ะ เออ อืม <laughs> อยู่บางแสนเพิ่งทำงานเสร็จ สั่งที่กทม สามวันพี่สั่งในไหนคะสั่งใน TikTok นี่ปะ สั่งในไหนคะสั่งใน TikTok ปะ ทำไมยังปกติมันต้องได้แล้วนะทำไมยังไม่ได้ สั่งใน TikTok เปล่า ทักแชทไปซิทักแชทไปซิ ทักแชทไปสวยแล้วอืมเอาแค่นี้พอ ไป อยากเจอจังไม่ได้เที่ยวค่ะทุกคนเสร็จงานเสร็จงานแล้วก็หาอะไรกิน มีคนเล่นน้ำเยอะไหมไม่เยอะค่ะอากาศมันร้อน มีปะปายแต่ไม่เยอะ จากที่ดูจากสายตาคนเล่นน้ำไม่เยอะค่ะมีคนเล่นน้ำนิดเดียว อากาศมันร้อนอ่ะ ทานเผื่อด้วยนะคะโอเคค่ะแม่แดงได้เลยเดี๋ยวทานเผื่อค่ะ แม่แดงโอเค ได้เลยจ้ะแม่แดง เริ่มเลย เดี๋ยวรอปลาหมึกทำไมปลาหมึกนานจังวะ ใช้เวลาในการย่างนานมากเลย ไปย่างกันถึงไหนเนี่ย จากนี้กลับบ้านเรากี่นาที
ชั่วโมงกว่า
สองชั่วโมง